อยู่บ้านรับยาต่อเนื่องปลอดภัยสถาบันโรคผิวหนังใส่ใจดูแลสถาบันโรคผิวหนังผนึกกำลังกับบริษัทไพรสินีไทยจำกัดอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยโดยไม่ต้องมารับยายด้วยตนเองและลดความแออัดของจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ถึงผู้ป่วยทั่วประเทศผ่านระบบ EMS ของไพรสนีไทย ขั้นตอนการให้บริการขั้นตอนที่1คัดกรองคนไข้สามารถโทรติดต่อขอรับบริการได้ที่เบอร์0952072845ขั้นตอนที่2โทรเพื่อปรึกษาแพทย์โดยทางเจ้าหน้าที่จะโทรติดต่อคนไข้ เพื่อพูดคุยกับแพทย์เฉพาะทางสอบถามอาการเบื้องต้นและประเมินการรักษาจากนั้นแพทย์จะสั่งจ่ายยาผ่านระบบออนไลน์ขั้นตอนที่3การจ่ายเงิน โดยคนไข้สามารถโอนเงินค่ารักษาพยาบาลผ่านทางธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีออมทรัพย์สถาบันโรคผิวหนังเลขที่บัญชี0301079811ขั้นตอนที่4การบรรจุและการจัดส่งยาหลังจากคนไข้ชำระเงินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วทางกลุ่มงานเภสัชกรรมก็จัดยาตามที่แพทย์สั่ง และตรวจเช็คความถูกต้องทำการบรรจุลงกล่องพร้อมส่งในระบบ e m s ต่อไปแม้จะมีการระบาดแต่เราจะดูแลคนไข้ของเราอย่างต่อเนื่องด้วยการรักษาออนไลน์ส่งยาและเวชภัณฑ์ผ่านไปรสีไทย โควิด -19 จะร้ายแค่ไหนก็ไม่สามารถจุดการทำหน้าที่ของเราได้สถาบันรวคผิวหนังพร้อมดูแลคุณ